เจ๊ มันดียังไงนะไอ้นี่นะรอบแรกหมดเร็วจน
กาน้ำร้อนไฟฟ้าสแตนเลสของลัคกี้เฟมเนี่ยนะ
จ้ะ จ้ะ
อ๋อ มาดูใกล้ๆมานี่ฉันจะบอกเธอ ร้อนไฟฟ้าเนาะ เป็นสีดำอย่างสวยเลย แล้วตัวเนี้ยจุ หนึ่งจุดสอง ลิตร อ่ากำลังไฟฟ้า หนึ่งพัน วัตต์ อ่าเดี๋ยวฉันจะแกะให้แกดูข้างใน นี่มาดูงาน แค่แพ็กเกจเขาอะก็ชนะขาดแล้วแกไปดูนะ ข้างในเนี่ย ดู เห็นไหมสวยไหมล่ะ
สวย
ทำไมล็อตแรกคนถึงซื้อ นี่ ดูที่มีโฟมกันทุกสิ่งทุกอย่าง ดู อันนี้เป็นสแตนเลสสีดำนะเว้ย หนาสองชั้น ชั้นแรกสแตนเลสเกรด สี่สามศูนย์ แข็งแรงทนทานเนาะ ด้านในเนี่ยจะเป็นสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ เกรดอาหารเว้ย ปลอดภัย เวลาเราใช้งานมันไม่ขึ้นสนิมนั่นแหละ แยกชิ้น เก็บสายไฟได้ ประหยัดพื้นที่เวลาวางนะ รับประกันสินค้า ห้า ปีเลย โทโมสตัสมันอะมาจากประเทศอังกฤษ ข้อดีก็คือตัดไฟทันทีหากน้ำมันแห้ง แล้วล็อตแรกอะมันจะขายไม่ดีได้ยังไง พิเศษสำหรับลูกค้าที่พิมพ์คำว่าสนใจและสั่งวันนี้ รับส่วนลดทันที สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รีบสินค้ามีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ